สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถขุดที่ได้รับความนิยมสูงสุด และเป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในปี 2026 นั่นก็คือ Komatsu Excavator PC200 รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์และสมรรถนะที่เหนือระดับกว่าเดิม ใครที่ทำงานในสายก่อสร้างขุดดินงานโยธาหรืองานโครงการใหญ่ๆ ต้องบอกเลยว่าเจ้า PC200 คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด เมื่อพูดถึง Komatsu หลายคนก็คงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เพราะเป็นแบรนด์เครื่องจักรกลหนักจากญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงระดับโลก มีทั้งคุณภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและในปี 2026 นี้ Komatsu ได้ทำการพัฒนา Excavator รุ่น PC200 ให้ตอบโจทย์ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังขุดที่แรงกว่าเดิม ประหยัดน้ำมันและยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกเจ้า PC200 รุ่นปี 2026 นี้มาในโทนสีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ของ Komatsu ที่สดใสสะดุดตาตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีความโค้งมนมากขึ้น ลดแรงต้านลมและยังทำให้การเคลื่อนที่มีความมั่นคง ตัวแทร็กถูกเสริมความแข็งแรงทำให้สามารถลุยได้ในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นดินโคลนพื้นหินหรือพื้นก่อสร้างที่ขรุขระ ห้องโดยสารหรือ cabin ก็ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมดโดย Komatsu เน้นให้ผู้ขับขี่ทำงานได้อย่างสะดวกสบาย มีพื้นที่กว้างขึ้นเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับระดับได้หลายทิศทางมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเมื่อต้องทำงานนานๆหน้าจอควบคุมเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถตรวจสอบค่าต่างๆของเครื่องได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิน้ำมันหรือระบบไฮดรอลิก ด้านสมรรถนะต้องบอกเลยว่า Komatsu PC200 รุ่น 2026 นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล ช่วยลดควันดำลดมลพิษทางอากาศแต่ยังคงให้พลังแรงเต็มที่กำลังขุดสูงสุดมากกว่าเดิมทำให้สามารถทำงานหนักได้ต่อเนื่องโดยไม่สะดุด ระบบไฮดรอลิกถูกปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำขึ้น เวลาใช้งานจริงผู้ขับจะรู้สึกได้เลยว่าแขนขุดและบุ้งกี่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างนิ่มนวลและทำงานได้มีประสิทธิภาพกว่าเดิม อีกหนึ่งจุดเด่นของ PC 200 รุ่นนี้ก็คือความประหยัดน้ำมัน Komatsu ได้พัฒนาเทคโนโลยี Smart Control ที่สามารถปรับโหมดการทำงานของเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิกให้สอดคล้องกับลักษณะงาน เช่นถ้าทำงานเบาๆ ก็จะลดการใช้พลังงานให้น้อยที่สุด แต่ถ้าต้องเจองานหนักๆ ก็ยังให้แรงเต็มที่ส่งผลให้ผู้ประกอบการสามารถประหยัดต้นทุนเชื้อเพลิงได้มากขึ้น เรื่องความปลอดภัยก็ถือเป็นหัวใจสำคัญ Komatsu จัดเต็มด้วยระบบเซ็นเซอร์รอบคัน มีทั้งกล้องมองหลังมุมมองรอบทิศทาง 360 องศาช่วยให้ผู้ขับเห็นพื้นที่ทำงานได้ชัดเจน ลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ระบบเบรกและควบคุมการทรงตัวก็ทำงานได้อย่างมั่นคง แม้จะทำงานบนพื้นที่ลาดเอียงหรือไม่เรียบก็ยังควบคุมได้ดี สำหรับผู้ที่ต้องการใช้ในงานโครงการใหญ่ เช่นการสร้างถนนเขื่อนอาคารสูงหรือแม้กระทั่งงานเหมือง Komatsu Excavator PC 200 ก็พร้อมลุยทุกงานหนักนอกจากนี้ยังมีการออกแบบให้รองรับการบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้น ชิ้นส่วนที่ต้องตรวจสอบบ่อยๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวก ลดเวลาการซ่อมบำรุงทำให้เครื่องพร้อมใช้งานได้ต่อเนื่องตลอดทั้งวัน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Komatsu เริ่มนำระบบ IoT และ Telematics เข้ามาใช้กับรถขุดรุ่นนี้ทำให้เจ้าของหรือผู้จัดการโครงการสามารถตรวจสอบสถานะการทำงานของรถแต่ละคันได้ผ่านระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คชั่วโมงการทำงาน ปริมาณน้ำมัน หรือแม้แต่ตำแหน่งปัจจุบันของรถขุด เรียกได้ว่าเป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาผสมผสานกับเครื่องจักรกลหนักได้อย่างลงตัว สรุปแล้ว Komatsu Excavator PC 200 รุ่นปี 2026 นี้ถือเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญที่ตอบโจทย์ทั้งความแรง ความทนทานความปลอดภัยและความประหยัดพลังงานอีกทั้งยังใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพและสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมารายเล็กหรือรายใหญ่ ก็สามารถมั่นใจได้ว่าเจ้าเครื่องจักรรุ่นนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพงานก่อสร้างได้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือรีวิวเจาะลึก Komatsu Excavator PC 200 รุ่นปี 2026 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากใครชื่นชอบการรีวิวเครื่องจักรกลหนัก รถขุดรถแทรกเตอร์หรือยานพาหนะสำหรับงานโครงการต่างๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Speedster Squad ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ